หลายคนถามหลายคนก็สงสัย STEMMA ของ m f f นั้นเป็นอย่างไรอ่ะ STEMMA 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 ไปตะก้าเอานิ้วนมาตรงนี้ค่ะ1 one, one, one. 2 3ต่อไป2 w o นั่น2อยู่นี่โอเคนั่นแหละ2 5 3 1 1 1ต่อไปจบ4 3 2 1 2 2 Ah, ni kan ต่อไปครับ one, four, two, three. าวนวนต่อไปจบฟอร์ทีเก่งมากแท็กนีไ วันวันต่อไปครับมาต่อไปโฟนัมเบอร์โฟนี่นัมเบอรโฟทีทูอ่าต่อไปทูโฟนัมเบอร์โฟนัมเโฟทีนัมเบอรแล้วก็นัมเบอรโอเคต่อไปครับต่อไปเป็นงี้นัมเบอร์วัอ่าต่อไป Nih number four, four, tu